ข่าวดีที่คุณจะได้รับรู้เร็วๆนี้คือเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณกันนะคะว่าคุณจะมีบุคลิกลักษณะประมาณไหนนะคะ จะตรงกับคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หรือเปล่านะคะ The Fool นะคะ พลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม The Empress นะคะ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็1เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินอีก1ใบนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุลมนะคะ คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะคะ รักอิสระ พร้อมจะเริ่มต้นใหม่ เป็นคนที่มีความเก่งความสามารถนะคะ เชื่อมั่นในตนเอง แล้วก็เป็นคนที่สามารถจัดการทุกอย่างได้นะคะ เป็นคนที่สมบูรณ์ในตัวเองอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ มีความเพอร์เฟกต์เพียบพร้อมในตัวของคุณเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข่าวดีที่คุณจะได้รับรู้เร็วๆนี้นะคะ คือเรื่องอะไร The Emperor นะคะ เป็น The Empress แล้วก็จะได้เจอกับ The Emperor ไม่น่าจะเป็นเรื่องอื่นใดนะคะ น่าจะเป็นการได้เริ่มต้นหรือว่าได้ทำความรู้จักกับใครสักคนนะคะ คนที่เป็นคนที่ใช่ คนที่คู่ควร คนที่ดีพอสำหรับคุณนะคะ The Hangman ความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจมีการหยุดชะงักไปนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ได้คบใคร ไม่ได้เปิดใจให้ใครนะคะ มุ่งหน้าตั้งหน้าตั้งตาทำงานเนาะ แล้วก็ไม่ได้สนใจเรื่องความรักก็ได้นะคะ อัศวินถือถ้วยนะคะ คนที่จะเข้ามาหาคุณในครั้งนี้ เข้ามาทำความรู้จักกับคุณในครั้งนี้ เป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน อัธยาศัยดีนะคะเป็นคนพูดเพราะมีความจริงใจนะคะ แล้วก็เป็น The World ด้วยนะคะ คลิปนี้ข่าวดีของคุณนี่คือดีจริงๆนะคะ The World เป็นโลกทั้งใบของกันและกันนะคะ เป็นการผ่านอะไรหลายๆอย่างเพื่อมาพบเจอกับคนนี้ คนที่ดี คนที่ใช่ ก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ที่มันไม่ดีหรือว่ามันจบไป คนที่ไม่คู่ควร คนที่ศีลไม่เสมอกันนะคะ มันจบไปแล้ว มันผ่านไปแล้ว คุณจะได้พบเจอกับ The Emperor นะคะ คนที่คู่ควร คนที่ใช่ คนที่จะเป็นโลกทั้งใบของกันและกันนะคะ คอยดูแลกันไปนะคะ ไม่ทอดทิ้งกันเนาะ สุขทุกข์ที่มีก็จะร่วมฝ่าฟันไปด้วยกันนะคะ 8ไม้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะไปได้ดี มันจะไปได้ไวแล้วมันจะไปได้ไกลนะคะ ไปในทางเดียวกัน พูดคุยกันถูกคอนะคะ เข้าใจกันแม้ไม่ต้องพูดอะไรมากมายนะคะ แค่มองตากันก็เข้าใจเนาะ ความสัมพันธ์ที่มีมันจะไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ความสัมพันธ์มันจะก้าวหน้าค่อนข้างไวนะคะ คุณจะร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันนะคะ ไม่ทอดทิ้งกันเนาะ ข่าวดีที่คุณจะได้รับรู้เร็วๆนี้ ถ้าคุณเป็นคนโสด ไม่ว่าจะเป็นเพิ่งโสดหรือว่าโสดมานานนะคะ หรือความสัมพันธ์ที่เคยมีก่อนหน้านี้มันไม่ดี มันไม่ค่อยโอเค มันไปด้วยกันไม่ค่อยได้นะคะ พบเจอแต่คนที่ศีลไม่เสมอกัน ที่ไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ อีกไม่นานคุณมีเกณฑ์จะได้พบเจอคนที่ใช่ คนที่คู่ควรกับคุณนะคะ คนที่จะมาเป็น The Emperor แล้วก็ The Empress ของกันและกัน ถ้าคุณยังไม่เคยพบเจอกับเขา หรือคุณยังไม่มีใครในใจ ถ้าคุณได้พบเจอกัน คุณจะรู้สึกได้นะคะ ถึงความเข้ากัน มีความรู้ใจคุยกันถูกคอนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะพัฒนาได้ไวนะคะ